สวัสดีคร
สวัสดีครัับเอาพ่อกับเฮาสองคนเด้บัดนี้แลงๆก็ได้กินข้าวหัวก็อิ่มตีมาถ่าตั้งแต่
บ
หกโมงแล้ว
ตีสาม
โอ้
ของเมื่อคืนนี่มาถ่าให้สัมภาษณ์
<laughs> อยากให้สัมภาษณ์แห้งไร
เออโอ้ก็บ่ให้สัมภาษณ์จังไดเลขเข้าอย่างจังเนาะวันหนึ่งนี่
เออโค้งสุดท้ายพร้อมเนาะ
เออ
ครับ
สัมภาษณ์อยู่อั่นสถานธรรมอะเนาะ
เออสัมภาษณ์อยู่สถานธรรมเออเลขเลขอายุคนขายทุเรียนนี่เนาะ
ครับคน
ใส่ใส่เอาเอามาให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งดู
คนที่ไปลักเงินเขาเจ้า
คันสิว่า ฮะ
มื้อนั้นบ่ได้เขียนว่าเธอเป็นผู้สัมภาษณ์
บ่ บอกบ่ได้เขียนมื้อนั้นน่ะ
แต่ว่าคุณตีบอกอยู่แม่น
บ่
ครับ
ได้ลงบ่หั่น
ได้ลง
บ่คลิปน่ะเออ
ลงเสาร์วันหวยออก
บ่เออน่ะเห็นบ่
ถ้าสมมติสัมภาษณ์ก่อนวันหวยออกเขามาลงเสาร์วันหวยออก
บ่นั่นเช้าวันหวยออกน่ะนั่นเห็นบ่
ครับ ครับ
มันจังคักอีหลีนี่จังไดค่อยได้ไปฝันคักฝันแหน่ปานนั้นน่ะบอกว่า
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนชีแต่โดนแล้วบ่ว่าแต่ฝันออกโลดฝันออกโลดบ่
ครับ คันฝันเห็นคนที่รู้จักนี่สิออกอายุเลย
คันฝันเห็นคนรู้จักนี่ออกอายุโลด
ครับ
เนี่ยคือว่าเคยไปอยู่ต่างประเทศมาบ่หรือว่าจังได
ครับ
ไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
เอาเป็นไดคือได้ไปต่างประทงประเทศนำเขาไปอยู่โดนไดต่างประเทศไปโดนได
ไปอยู่สามปีครับ
สามปีเลยเอาไปเฮ็ดอีหยังฮอดสามปีปานนั้นทำงานเมืองนอกบ่
ครับ ไปอยู่นำพ่อแม่ครับ
ไปอยู่นำพ่อแม่โอ้ไอ้เรื่องของเรื่องน่ะพ่อแม่เป็นฝรั่งทั้งพ่อทั้งแม่ซั่นบ่
ครับ บ่ หมายถึงแม่เป็นคนไทยได้ผัวฝรั่ง
โอ้แม่เป็นคนไทยได้ผัวฝรั่งก็เลยได้ไปอยู่พุ่น
ครับ ครับ
ไปพุ่นได้ไปเรียนไปหยังบ่บัดนี้
ได้ไปอยู่ครับ
แล้วจั่งใดเว้ากับเขารู้เรื่องบัดนี้
ก็ภาษาใบ้แหน่ ภาษาหยังแหน่ ภาษากาย
โอ้ใช้ภาษาใบ้แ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 บ้จั่งซี้บ่
ครับ ครับ ครับ
บ่
ครับ
โอ้อยู่สามปีนี่เว้ากันรู้เรื่องบ่ไปประเทศใดเว้าแล้ว
เบลเยียมครับ เบลเยียม
เบลเยียม
ครับ
ไปอยู่เบลเยียมน่ะ
แต่ว่าใช้ภาษาเนเธอร์แลนด์
เอ้าสร้างมาแท้
ครับ ภา เขาบ่ เบลเยียมบ่มีภาษาเจ้าของ ใช้แต่ภาษาเพื่อนบ้าน ใช้เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมัน
โอ้เนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสเยอรมัน
ครับ
บ่ได้ใช้เบลเยียม
บ่ได้ใช้เบลเยียม
ห่วยเว้าให้อุกแฮงแท้บัดนี้
ครับ
โอ้ใช้ภาษาผู้อื่นแต่แต่ว่าก็ดีที่ใช้สามภาษาเลยบ่
ครับ
มันเรียนเรียนภาษาหยังบัด
เรียนภาษาเนเธอร์แลนด์
เรียนภาษาเนเธอร์แลนด์
ครับ
โอ้บ่เป็นหยังนี่สาเหตุก็ที่ถามนี่บ่แม่นหยังนี่อ่ามีคนเว้าสู่ฟังอยู่บอกว่าตี๋ผีบอกตั้งแต่ไปอยู่ประเทศนอกมานี่สัมผัสคล้ายๆกับว่าฝันสัมผัสกับอ่าผู้พูดผีปีศาจถึงว่าสัมผัสกับสิ่งที่มองบ่เห็นเนี่ยมาบอกเลขดูตะกี้ก็บ่บ่ใครบอกนี่ตั้งแต่กลับมาแต่นอกมานี่มักสิก็เอ่อมักสิมาบอกเลขบอกเบอร์ฝันเกี่ยวกับเลขกับเบอร์มักสิถูกดูแม่นบ่
แต่กี้บ่ซื้อเลขซื้อเบอร์ ตั้งแต่ฝันมาฝันว่าเตะบอลลงน้ำ เตะบอลลงน้ำ หมู่ให้ใช้ไปเอา ก็เลยหมู่ใช้ไปเอา
อืม
บัดนี้ไปพ้อพญานาค
อืม
พญานาคมาเกี่ยว
อืม
ผมก็เลยนบมือสาธุเด้อแม่ธรณีอิหยังก็มีแม่
อืม อืม
มีมีเป็นภาพแม่ออกมาเลย แล้วก็เว้าแทนผม
อืม อืม
สาธุเด้อแม่ธรณีอย่าเอาลูกผู้ข้าไปอิหยังอิหยังแกงกินเด้ออิหยัง
อืม
แล้วบัดนี้มีพญาครุฑมาช่วย
ฝันตำอิดตำก่อตำอีหลี อ่า หมายถึงว่า อ่าก่อน
ก่อนก่อนที่มัน
ก่อนสิมาฝันแม่นเนี่ย
ครับ
ฝันจั่งซั้น
ครับ
งวดนั้นได้ซื้อเลขบ่
ได้ซื้ออยู่ครับ
ถูกบ่บัดนี้
ซื้อครับถูกแปดแปดครับ
โอ้ ถูกแปดแปด เอ้า
ตอนนั้น ตอนนั้นตีเป็นหยังคือแปดแปดติ
เออ
พญาครุฑเป็นตา ตากษัตริย์ ตาแผ่นดิน
อืมพญาครุฑเป็นตาแผ่นดินถูกต้อง
แล้วตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นพระเจ้าอยู่หัวก็ดับไป บ่แม่นเสียไป
โอ้ โอ้ พระเจ้าอยู่หัวทรงสวรรคต
ลงสวรรคต
อ่า
เหลือแต่พระราชินีก็เลยตีใส่อายุพระราชินี
โอ
แป้ดแปด ช่วงนั้นน่ะ
อ๋อ ตอน ตอนนั้นเพิ่นพระชนมพรรษาอยู่แปดสิบแปด
ครับ
อืม
ก็เลยมาซื้อแต่ช่วงนั้น ก็เลย เอ้า ว่าเจ้าของมีเซนส์ทางนี้ก็เลยหากินนำทางนี้
โอ้ เลยหากินทางนี้
ครับ
ว่าจะไปนั่งไสก่อนสิกินข้าวบอกเลขเขาโลดซั่นบ่
ครับ
ว้าย แน่นอนตั่ว <laughs> เออ
ครับ
แล้ว แล้วบัดนี้ทั้ง อ่า อันนั้นบัดนี้ ไอ้ ถูกมาจักงวดแล้วตั้งแต่ฝันมานี่ ก่อนหน้านั้นก็เคยมาให้สัมภาษณ์อยู่บ่แม่นบ่
ก่อนหน้านั้นมาให้สัมภาษณ์หลุดไปสิบหกงวดบ่ติดเลย เพราะว่า
รวดหลุดสิบหกงวดบ่
บ่บ่ เพราะว่าหยังติบ่ค่อยฝัน ฝันก็ฝันก็จำบ่ค่อยได้
โอ้ มันเป็นช่วงบ่
มันเป็นช่วง
ช่วงมันสิหมานนี่มันจำได้โลด
มันสิจำได้โลดแล้วก็สิฝันบ่อย
ฝันดู
ครับ
ให้ว่าล้มหัว หัวติดหมอนคือฝันทันที ตายังบ่หลับอยู่ฝันโลดบ่
บ่
บ่
สิฝันในแบบทำนองว่างวดนี้สิมานี่สิฝันโลด
โอ
แต่ว่าแต่กี้งวดใดก็บ่มาก็เลยตามแต่เลขผู้อื่น
้ โอ
ตามแต่ความฝันผู้อื่น
้ อืม
ก็เลย ก็เลยบ่ได้
อืมอืม เจ้าของฝันนี่แม่น แต่ว่าคันตามความฝันผู้อื่นบ่ได้
ครับ บ่ได้
โอ้ ให้ว่าเป็นคนที่ฝันแม่น เป็นคนที่มักฝันมันต่อไป
ครับ บ่
เนาะ ก่อนสินอนกราบหัวบ่นอนบ่มีหลักการใดที่ฝันแม่นๆ อ่า บอก เอฟ ซี เฮาแหน่ เอา ก่อนสิฝันแม่นนี่เฮ็ดจั่งใด
ก่อนสิฝันแม่นนี่ก็เฮ็ดจั่งใด
เฮาก่อนนอนเฮามีนั่งสมาธิบ่ หรือว่าเฮาอธิษฐานหยังบ่ กราบหัวบ่นอนก่อนสิหลับสินอนนี่เฮา เฮามีเทคนิคจั่งใด เฮาอยากฝันแม่นนี่ เอ้า
นอนให้อิ่มอิ่ม นอนจนกว่าเจ้าของสิฝันพู้นล่ะ
นอนอย่างเดียว
ห้ามลุก เออ
โอ้ มันสิได้ทำมาหากินหยังบ่น้อแนวนี้เนาะ
จนจนกว่าสิฝันพู้นล่ะค่อยลุก
นอนอยู่พอปานนั้น
เออ
คันยังบ่ฝันนอนต่ออยู่หั่น
เออ
วางสี่ห้ามื้อนี่คันบ่ฝันก็นอนอยู่หั่นล่ะติ
เออ หั้นล่ะมันสิค่อย ค่อยสิฝัน เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
<laughs> เทคนิคน่ะ
เออ
โอ้ย
<laughs>
นอนนอนจนกว่าสิฝัน
เออนอนจนกว่าสิฝัน
สี่ห้ามื้อคันบ่ฝันก็บ่ลุก
คันบ่ฝันก็นอนใหม่คันบ่ฝันก็นอนใหม่นอน
<laughs> โอ้ย
มื้อฝันก็ถามมื้อใหม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจักบาทหนึ่งเถอะ
เออ
สิได้สีแตกหยังบ่ก่อน <laughs>
อ๋อ
นอนอยู่บ้านฝัน
เออสิได้กินหยังอยู่บ่คันฝันน่ะเนาะไปถามดู
อ๋อ แบ่งเวลาให้มันถูกพักผ่อนเยอะเยอะ
แบ่งจั่งใดเราบ่ลุกมาเฮ็ดงานจักเที่ยเนาะมันสิเอาเงินไสมาใช้เนาะ
เราก็
โทรศัพท์มันก็เป็น
เราก็มันก็มีช่วงที่ฝันของมันอยู่จั่งเช่นต่องวดวันพระนี่ล่ะเราสิฝันแท้แท้น่ะ
บ่ โอ้
วันโกนวันพระนี่ล่ะส่วนมาก
โอ้โอ้โดยส่วนมากสิฝัน
ต่องวดกับวันโกนวันพระ
ฝันวันโกนวันพระติเออ
ครับ
งวดนี้ก็ฝันแล้วคือกัน
ครับ
งวดนี้ฝันไป
ฝันแล้วครับ ฝันมื้อวาน
มันหัวกะต่องวดจั่งนี้จั่งใดค่อยได้ สอดพ้อๆมาแล้วซินี้
ฝันมื้อวาน
เราไปพ้อกันอยู่สถานธรรมเนาะมื้อมื้ออ่าที่ที่ได้สัมภาษณ์ฝันเนาะ
มื้อวันที่ ครับ
แต่ว่า เขาโป๊ะๆเลยมันเข้าไป
ครับ
อายุคนขายทุเรียน
ครับ
อันไหนก็เก้าไอ้สี่สองเนาะ
สี่สอง
สี่สิบสองปี
ครับ
คันฝันเห็นคนรู้จักนี่ซื้ออายุเลยสี่สิบสองถือโป๊ะโลดวันต่อไป
ครับครับ
ป่านนี้
สร้างพันก็ยังว่าอยู่
นะ
สิลิทธิของเจ้าแม่นอายุหรือนำตัวเลขสร้างพันก็ว่าอยู่
อ่า อ่าแม่นแม่น
ผมก็ว่าอายุ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้เว้าเน้นว่าเพิ่นอายุเท่านี้เท่านี้แม่นบ่บ่ได้บอกว่าให้ซื้อตัวนี้ตัวนี้
เออ เออ โอ
เออ้บ่ได้เน้นแต่ว่าก็
มื้อนั้นบอกสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสอง
ครับเพราะว่า
เนาะ
บ่มั่นใจว่าเพิ่นอายุเท่าใดกันแน่ แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นอายุสี่สิบสองครับ
อืม โอ้
ครับครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุ
ครับ
งวดวันนึงก็ถือก็สั่นเว้าอยู่นี่
บ่บ่ได้หยังเลยครับ
เนี่ย บอกเลขที่สองก็สิบ่ได้เด้อ
มัน มันไปซื้อเลขผู้อื่น
ไปซื้อเลขผู้อื่นเลขเจ้าของฝันน่ะบ่ซื้อน่ะ
บ่ บ่ซื้อ
บ่เชื่อความฝันตัวเองบ่
ไปซื้อแปดห้าไปซื้อแปดสี่ไปซื้อเลขผู้อื่น
ติ
ครับ
โอ้ มันสูตรใดเนาะฝัน
มัน บ่ มันสูตรใดที่อั่น
อ่า
เพราะว่ายายกับผู้หนึ่งก็ว่าฝันแม่น
อ่า
ก็เลยเชื่อยาย
ก็เลยหลงระเริงไปเชื่อเขาซะ
เออไปเชื่อเขา
โอ้เอ้าบาดนี้ก็บ่เป็นหยัง งวดนี้ก็ลองบอกแนวทาง เอฟ ซี ใหม่
ครับ
เออวันบางนึงนี่ได้ลงคลิปอยู่ เอฟ ซี ก็คือสิเห็นอยู่เนาะอ่ามื้อหวยออกกันล่ะไป
ครับ ครับ
เช้าวันหวยออกได้ลงให้อยู่
ลอง
ครับ
มีผู้เบิ่งบ่ล่ะคลิปน่ะพี่
ไอ้สี่พันอยู่
เออ สี่พัน น่ะเห็นบ่ผู้กำลังติดตามเจ้าก็มีอยู่
ครับ ครับ
บอกไปงวดนี้ถือกะเทียได้ค่าน้ำร้อนน้ำชาค่าขนมข้าวต้ม
ครับ
เออกะเทีย เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นบ่แรงน้ำใจดอกเออผู้เพิ่นถือเพิ่นได้โชคได้ลาภของเฮาเพิ่นก็ แบ่งปันให้ใช้
อืมแต่บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ
บ่สนับสนุนบ่แม่น
หยิบลอตเตอรี่บ่
ความหมายน่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดิน
ครับ
อ่าแต่ว่าคันชื่นชอบอีหลีก็ไปหยิบลอตเตอรี่ซะ
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะหยังเพราะว่าการซื้อลอตเตอรี่นี่ภาษีจะได้ย้อนกลับมาพัฒนาประเทศเรานี่
ครับครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออหั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นเอางวดนี้ฝันว่าจั่งใดบัดนี้ทีนี้
อืม งวดนี้ฝันว่ามีแม่หญิงผู้ชายมาเล่นอยู่นานำ
เออเดี๋ยวเว้าแล้วสิมีแนวถามอยู่เด้อเดี๋ยวหลังจากบอกเลขแล้วนะสิมีแนวถามอยู่ถามว่าไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศใช้จั่งใดแบบใดจั่งใดจั่งใดเดี๋ยวสิมีแนวถามรายละเอียดเยอะแยะ
ครับ
อืมเอา
ไอ้
ฝันว่ามีผู้หญิงผู้ชาย
มา มาเล่นอยู่นานำ
มาเล่นอยู่นา
ครับ ผมก็เลยต้อนรับอย่างดี บัดนี้มีมื้อหนึ่งผมไปพ้อเพิ่นอีก
เอาผู้หญิงผู้ชายที่มาหานี่ให้ว่ารู้จักกันดี
บ่รู้จักครับ
เนี่ยคือสิได้ไปหาเพิ่นคันบ่รู้จัก
ไปพ้อเพิ่นมาหา เพิ่นมาหาผมติ เพิ่นมาหาคือจั่งว่า
เว้าเพิ่นในฝันหรือเรื่องจริงนี่
เรื่องในฝันครับ
โอ้
ในฝันเพิ่นมาหาแหม ผมก็ต้อนรับเพิ่นคือจั่งเพิ่นขาดแคลนน้ำขาดแคลนอิหยังอาหารจั่งซี้นะ ผมก็ต้อนรับเพิ่นให้เพิ่นมากินอิหยังเนี้ย
โอ้ เออ
คือจั่งเพิ่นมาเยี่ยมอิหยังจั่งซี้นะ
ศึกษาแต่ภาษาเบลเยียมหลายๆสิมาแปลเป็นไทยทรงอยากเว้ายากแหน่จักหน่อย
บัด บัดนี้ <laughs> โอ้ ผมมาอยู่นี่โดนแล้วครับ มาอยู่เป็นสิบปีแล้วเมืองไทยน่ะ
บ่ บ่จั่งว่าสังสังเกตว่าเว้าอืออาอะคือกันกับกำลังแปลภาษาเบลเยียมมาเป็นไทย
สิบห้ายี่สิบ
เพราะว่ามีข้อจำกัดหลายว่าซั้นโอ้สิเว้าอิหยังนิดๆหน่อยๆนี่
อืม บ่ได้เด้
เว้าบ่ได้ต้องใช้ความระมัดระวังเกี่ยวกับคำเว้ามากอยู่เบลเยียมเอ้าเว้าฝันต่อ
อืม
เอฟ ซี สิให้ข้อย <laughs> กำลังฟันมันๆอยู่มาเบลเยียมอีกแล้ว
<laughs> อั่น ฝันว่าแม่หญิงกับผู้ชายน่ะมาขอพักนำ มาขออาศัยนำ
เออ เออ
แล้วบัดนี้มีมื้อหนึ่งผมย่างไปด้วยความบังเอิญไปพ้อเพิ่น เพิ่นล่ะแต่งตัวดีแต่งตัวคือจั่งอยู่ในสังคมนี่ล่ะ อยู่ในสังคมหรูนี่ล่ะ
โอ้แต่งตัวคือจั่งไฮโซ
ไฮโซ เอ้อ เพิ่นล่ะควักมือมา ควักมือมาหาผม
เออเออ
คือจั่งอยากให้ผมไปหานี่
เออ
ผมก็ย่างเข้าไปหา เพิ่นก็ว่ามานี่จะทำรายได้ให้
เออ
สิเฮ็ดรายได้ให้
บ่ในฝันนี่นี่บ่ได้ฝันแม่นบ่
ครับ ครับ สิเฮ็ดรายได้ให้
มานี่ดูมานี่ดูสิเฮ็ดรายได้ให้
ครับ
เอ๊ะมันเป็นจั่งใดรายได้บัดนี้
บัดนี้เพิ่นเอาสอเขียนคิ้วเพิ่นน่ะกับบิลกระดาษ
เออ
มาเขียนคือจั่งลายเซ็นนี่แหละ
มาเขียนคือจั่งลายเซ็นเนี่ย
ครับ แล้วเพิ่นก็เคาะใส่กระดาษต๊อก
เขียน
แล้วเพิ่นก็เฮ็ด
โอ้
เฮ็ดปาก จั่งซี้
โอ้คือฝันละเอียดคักปานนั้นวะ
บัดนี้เพิ่นละว่าลองทายเบิ่งดูตัวดับตัวดีนี่แม่นหยังว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นยังบ่ได้ให้
ผม เออผมเลยว่าอายุอันอันอายุอายุบ่แม่นอายุเพิ่นน่ะอายุโตน่ะอิหยังว่าซั้นถามแม่หญิงนะถามเพิ่นน่ะ
อืม
อายุเจ้าน่ะอิหยังว่าซั้น
อืม
บ่บอกว่าซั้นให้ทายมาก่อนว่าซั้น
เอ๊ะว่าซั่นนี่มันเป็นผู้ใดมันคือมาดูแต่ช่วงนี้
ให้ให้ให้ทายมาก่อนว่าซั้น
ฮะ ฮะ
ครับ
มันเป็นญาติพี่น้องบ่มันคือมาอยู่ในความฝันดูแต่อีว่าซั่นนี่ฮะ
ครับให้ทายมาก่อนว่าซั้นผมก็เลยว่าครับหนึ่งเก้าแม่นบ่ว่าซั้นแม่นว่าซั้นหนูอายุสิบเก้าว่าซั้น
อืม
ครับ
ซ้ำนี่บ่เอาแล้วอยู่ในกระดาษเขียนให้เขาเขียนหยังซั่น
เขาเขียนลายเซ็นซื่อๆ
โอ้
เป็นลายเซ็นลายเซ็นเขียน
โอ้ยก็ท่าอยู่ท่าว่านแม่นอันนั้นว่านแม่นเขาเขียนเลขให้อยู่ในกระดาษก็ท่าฟังอยู่
อืม มันเป็นเป็นลายเซ็นคือจั่งเลขหนึ่งนี่ล่ะแต่ว่ายัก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 
อืมอืม
แล้วบัดนี้เฮ็ดปากต๊อกผมได้ยินว่าเป็นต๊อกเป็นเก้าผมก็เลยว่าเก้าหนึ่งว่าซั้น
เอ็ด โอ
บัด้นี้ผมก็เลยทายถูกมันก็เลยว่าอายุหนูสิบเก้าว่าซั้น
โอ้อายุอายุคนเขียนให้นี่สิบเก้า
ครับ บัดนี้ว่าสิถามผัวมัน
อืม
อายุจักปีว่าซั้นก็เลยตื่นก่อน
อืม โอ้กำลังว่าสิถามว่าผัวอายุเท่าไหร่
ครับ
ผันเตือนจ้อย
ครับแต่ว่าผัวมันก็เป็นผู้ชายผมก็เลยว่าสิเป็นห้าอยู่
ผัวก็เป็นผู้ชายล่ะเนาะ
ก็สิว่าเป็นห้าอยู่
อืม
ก็สิเป็นห้าเป็นหยังอยู่คันสิตีเลขสามตัวแต่ว่าให้มาตัวเดียวคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
เอาตรงที่ว่าเขาอายุเท่าไหร่นี่ล่ะที่
ครับ
รู้จักบ่ไอ้ผู้หญิงในหันรู้จักในฝันรู้จักบ่
บ่รู้จักเขาแต่ว่าคือจั่งเห็นในเฟซอยู่คือจั่งเห็นผ่านผ่านเฟซอยู่แต่ว่าบ่ได้เป็นหมู่เขา
เขียนเขียนมาโชว์ให้เอฟซี โอ้เอาเบลเยียมว่าติ
ครับ
เดี๋ยวโชว์เลขก่อนพอสิถามต่อไปว่าไปอยู่เบลเยียมไปอยู่จั่งใดคือได้ยินข่าวว่าไปอยู่อ่าแบบนั้นแต่เอาซูมเข้ามาดิซูมตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่ง
กลับนำแหน่
นะ
กลับนำแหน่
ครับที่บ่
กลับหนึ่งเก้าบ่ล่ะกลับเป็นหนึ่งเก้าแล้วนี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับที่บ่ เออ อืม
เออเดี๋ยวเพิ่นกลับเอาดอกเอา
เออ หกนี่ไอ้เก้ากับหกครับกลับบ่
ตัวเดียวกัน
บ่บ่ต้อง
กลับหัวบ่มีปิ้นหัวบ่
บ่ต้องกลับดอกครับบ่ต้องกลับดอก
โอ้
เดี๋ยวรอเบิ่งอีกโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ร้านที่เป็นจังไดติ
อืมเด็กเล่าก็ออกแล้ว
โอ้
ชัดเจนค่ะ โอ้สิบห้านาทีแล้วตัวนี้
เออ
แม่หนาคุณผีซุ่มใหญ่หลาย
ครับ
เอา ไม่เหลือบ
ได้ไป นั่นแล้วบ่ สิถามบ่เบลเยียม
อีกคลิปนึงแฟนมันยาวเกิน
เออ
เลือกใส่กันรถบ่
เอาใส่กันโลดผู้เพิ่น
ถามมันตัวประถามมึงเด้
ผู้เพิ่นอยากฟังก็ฟังผู้เพิ่นบ่อยากฟังก็บ่ฟัง
เนาะอ่ะเอาคุณตีเอาลงก็ได้เดี๋ยวถามเบลเยียมได้ป่ะนี่
บ่ โอ้ยบ่ถามดอกบ่นั่นดอกเอาเอาแต่เลขนี่ล่ะเอาแต่สาระนี่ล่ะก็สิว่าเฮาเว้าเล่นหลาย
ถามซะ
เอาเรียบร้อยแล้วเอาจังไดก็คลิปนี้ก็
ค่ะ
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งในส่วนตัวเลขตีผีบอกครับพี่น้องครับผมงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด อ่างวดวันหนึ่งเข้าวันเถอะวันนี้สิเข้าอีกบ่หรือสิเป็นจังไดนะครับ อ่านี่ล่ะวันที่สิบหกก็ฮู้จักดอกว่าเข้าบ่เข้าแต่โดยส่วนมากแล้วคันเข้าเข้าต่อกัน
ครับ ครับ
เอ่อคันผิดผิดจักงวดก็งวดนั้นสิบหกงวดที่ผิด
บ่
ว่า
อั่นคือ
นอนอย่างเดียว
คือบ่ฝันจักงวดนะมันก็เลยซื้อบ่ถูกจักงวด
โอ้มันบ่ฝัน
ครับ
ระยะสิบหกงวดนี่ยังบ่ฝัน
ครับ
โอ้บัดยามสิมีดวงสิมีโชคมีชัยค่อยฝันมันดอก
ครับ
โอ้มันบ่แม่นธรรมดาตัวนี้
ครับ
คันบ่ฝันเฮาก็นอนอยู่หั่นน่ะติสิบหกงวดที่ผ่านมาให้บ่มียามตื่นขึ้นมาเลย
คือ บ่ สิบงวดงวดน่ะฝันอยู่แต่ว่าหั้นตีบ่ถูก
เออ
คือจั่งว่า
บ่
เที่ยหนึ่งฝันเห็นลูกแก้ว ฝันเห็นลูกฝันว่าเห็นลูก
อืม
เห็นลูกแก้วว่าซั้น
อืม
ลูกแก้วก็เก้าศูนย์ตั่วแต่มันออกเก้าห้าได้จั่งใด
อืมลูกแก้วมันก็เก้าศูนย์แม่น
บัดนี้บัดนี้ผู้ตีเพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้ อั่น
ผู้ใดตี
ผู้ตีเพิ่นว่าตีตีผมเป็นห้า
อืม
แม่นผมก็เลยมา มาเฮ็ดบทเรียนใหม่มาคิดวิเคราะห์ใหม่
อืม
มาการตีเลขใหม่
อืม
จนได้มา ต่อต่องวดจั่งซี้ล่ะครับ
อื ม
ว่าต้องตีจั่งใดจั่งใด
เอาเอาง่ายๆว่าเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนมันเถอะ
ครับเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน
เออเอาเอาดีแล้วล่ะโอเค
ครับ
ถือว่าเจ้าฉลาดมาก
ครับ
ที่ อ่ามารู้จักวิเคราะห์รู้จักนั่นนี่เนาะ
ครับ
เอาโอเคก็อย่าลืมสิบเก้าอย่าลืมกลับนำเอ่อแต่ว่า
แล้ว ครับ
สิบเก้า เก้าสิบเอ็ดแต่ว่าก็อย่าลืมฝากไว้อีกตัวหนึ่งกับเก้ากับหกมันหมุนได้นะครับ
ครับ
อ่าก็ลองหมุนลองเบิ่งนะครับ
ครับ
เลขตีนี่ให้ว่า โอ้มีมันเปลี่ยนไปได้ทุกอย่างแหละในส่วนตัวเลขเนาะเอา
ครับ
จังไดก็เอาซ้ำนี้ซ้ำเติมเอาเนาะ
ครับ ส่ำนี้ครับ
อ่าครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ โชคดีเด้อครัับ
บ